สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวข่าวฟุตบอลของอาเซียนนะครับควันหลงของซูซูกิคัพ ทางสมาคมฟุตบอลเวียดนาม พักงานปาร์คฮังซอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามข่าววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นะครับ สหพันธ์ฟุตบอลของประเทศเวียดนาม ประกาศแต่งตั้งดินเทียนนำ คนใหม่เข้ามาคุมทีมแทนปาร์คฮังซอ หัวหน้า ผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ในศึกลุยชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้า การเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเวียดนามครั้งนี้มาจากความล้มเหลวในการ ทำศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพที่ประเทศสิงคโปร์โดยเวียดนามตกรอบแพ้ไทยในรอบรองชนะเลิศ ทำให้ สมาพันธ์ฟุตบอลของเวียดนามแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอน คนใหม่แทนปาร์คฮังซอโดยแต่งตั้งชาว เวียดนามนะครับ ดินเทียนนำเป็นผู้จัดการคนใหม่เข้ามาแทนปาร์คฮังซอในครั้งนี้นะครับ ประวัติของปาร์คฮังซอเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับ เริ่มเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามปี สองพัน สิบเจ็ด นะครับ และก็รับแต่งตั้งให้คุมทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ของเวียดนามด้วย ความสำเร็จของปาร์คฮังซอพาทีมเวียดนาม ได้แชมป์ซูซูกิคัพในปี สองพันสิบแปด อันดับสี่ เอเชียนเกม สองพันสิบแปด ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ว่ากันว่าสร้างความสำเร็จให้ทีมฟุตบอลของเวียดนามอย่างผิดหูผิดตา จากความล้มเหลวของ ซูซูกิคัพในครั้งนี้ทำให้ทางเวียดนามถึงจุดเปลี่ยนนะครับ ว่ากันว่าการพักงานครั้งนี้ จะมาคุมอีกครั้งในซีเกมแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ว่าจะได้กลับมาไหม ค่อยมาดู พัฒนาการของเวียดนามว่าจะดีขึ้นไหม หลังจากเปลี่ยนหัวหน้าผู้ผู้ฝึกสอนนะครับในอาเซียนคัพ ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ปีหน้านะครับ ค่อยมาอัปเดตเรื่องราวกันนะครับ ขอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ผู้ ทำคลิปนะครับ คลิปหน้าค่อยมาอัปเดตเรื่องราวการทำ วงการฟุตบอลกันใหม่นะครับ